สวัสดีครับเพื่อนครับก็ตอนนี้ครับ ได้โคมไฟมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ จะมารีวิวซ่อมให้เพื่อนๆดูครับ เบื้องต้นก็คือ เสียบไฟนะครับ เปิดไม่ติดนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ สวิตช์ น่าจะเสียหรือว่าอาจจะมีการขัดใดช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ เพื่อนครับ เดี๋ยวผมลอง วัด สายไฟมาที่ขั้วนะครับเพื่อนนะเวลาซ่อม ก็วัด ไปที่ย่านมีเสียงนะเพื่อนนะ โอเค เนี่ยก็จับไปที่ ข้างในฮะก็จะมี สองขั้วนะครับจี้ไปทั้งสองขั้วปรากฏว่าไม่ติดนะครับแสดงว่าไฟ มาไม่ถึงขั้วใดขั้วหนึ่งนะครับมาไม่ถึงทั้งสองสายเลยนะครับเพื่อนนะก็ ตรวจเช็คซ่อมกันครับ ใครมี โคมไฟแล้วมันใช้งานไม่ได้นะเพื่อนนะ นะครับ แกะออกมาครับ ด้านฐานนะครับ แกะออกมาด้านฐานก็จะเจอสวิตช์ในลักษณะนี้นั้นเพื่อนนะ เบื้องต้นก็จะมี เนี่ยสวิตช์มันเสียแล้วเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ สวิตช์เสียยังไงมันก็จะต้องมี สายหนึ่งที่ต่อตรงก็ขึ้นไปนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าสายไหนที่ต่อตรงขึ้นไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอ อนุญาตดึงออกไปเลยครับ นะครับ สองขั้วนี้ ผมจะต่อเข้าหากันนะเพราะว่ามันเป็นสายสวิตช์นะครับ ปกติมันจะต้อง เสียบแล้วจะต้อง มีไฟนะนี่ผมลองต่อตรงอ่ะขึ้นแล้วครับ ทีนี้ก็จะต่ออีกสายหนึ่งนะครับ นี่ฮะได้แล้วครับง่ายๆเลยครับ แสดงว่าเป็นที่สวิตช์อย่างเดียวนะเพื่อนนะโอเคละ เคสนี้ก็จะ ง่ายหน่อยนะเพื่อนนะเวลาเราถอดสวิตช์ อันนี้ผมจะไม่ซ่อมนะผมจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ดันขึ้นไปครับจะมีกิ๊บอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะครับเพื่อนนะ นี่ครับดันขึ้นไปเลยครับ เนี่ย ซ่อมง่ายๆครับพื้นฐานเลยนะครับตัวนี้ครับเพื่อนๆลองแกะ ดูซ้ายขวา นี่ครับ ออกแล้วครับ ก็จะเป็นสวิตช์อย่างนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหมครับว่ามันกดแล้วมันไม่ลงนะเพื่อนนะ เนี่ยกดแล้วไม่เด้งไม่ไหลนะฮะน่าจะละลายข้างในนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไปหาสวิตช์มาใส่นะครับเพื่อนครับ สวิตช์ก็เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะ เอาสวิตช์มาจาก นี่ไงครับเพื่อนครับ ของเก่าๆที่เรามีแล้วครับนี่ครับ ผมจะแกะสวิตช์มาจาก power supply นะผมมีอยู่หลายตัวเลยผมจะเลือกตัวที่ smooth นะครับ ก็ ไขน็อต1 2 3 4แล้วก็ ถอดเหมือนกันกับตัวนี้ครับออกมานะตัดสายแล้วก็ถอดออกมานะครับเดี๋ยวจะมาเสียบเข้าตรงนี้ครับเพราะว่าร่องสล็อตเขาเท่ากันพอดีนะครับ แล้วกันเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นคนละตัวนะครับ เป็น power supply คนละตัวกันครับเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ กดมาด้านขีดลบนะครับ ก็คือเป็นการเปิดนะครับ เอามาวัด ว่า เวลาเราเปิดแล้วไฟวิ่งเข้ามาหากันหรือเปล่านะครับเพื่อนนะ ไฟวิ่งเข้ามาหากันนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็เอาด้านนี้ ลงมาแบบนี้นะครับ กดลงไปเลยครับ นะครับ นะครับ ทีนี้ เราก็มา เชื่อมสายกันนั่นเองครับ นะครับ ง่ายไหมครับการซ่อม โคมไฟนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องทิ้งไม่อะไรนะครับโคมไฟเนี่ยเป็นอะไรที่พื้นฐานซ่อมง่ายๆนะครับ ก็สอดเข้าไปครับ จะมีช่องอยู่นะครับ มีช่องเล็กๆอยู่ครับเพื่อนๆนะสอดเข้าไป เชื่อมนะครับ สองสายเลยครับเนี่ยมันดีที่ว่ามัน เสียตรงสวิตช์ครับบางรุ่นผม ต้องถอด น็อตที่ฐานแล้วก็ มันขาดช่วงนี้ครับเพราะว่าเราพับไปพับมานะครับ รุ่นนี้มันจะพับได้ไงเพื่อน พับได้แล้วมันก็ เวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าอะไรพับไปพับมาครับก็จะเสีย ตรงข้อพับนั่นแหละครับไม่ได้เสียตรงไหนหรอก แต่ก็ไม่ยากครับ โคมไฟครับสายไฟแค่2เส้นครับเพื่อน ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ เนี่ย ผมย้ำสายให้แน่นหน่อยครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ ปิดฝาแล้วก็ไขน็อตแค่นั้นเองครับง่ายไหมครับ ที่มี โคมไฟอยู่แล้วนะเพื่อนนะ ก็ใส่เข้าไปครับ ปิดฝาอย่างนี้นะเพื่อนนะ เอาละ หมุนครับ หมุนแล้วเราจะ มาเทสกันเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้วัดส่วนอื่นต่อเพราะว่ามัน วัดจาก ปลั๊กไฟไปถึงตัวช่องเสียบหลอดไฟนะครับ ขั้วหลอดนะครับ ปรากฏว่าไฟวิ่งผ่านก็ ไม่ต้องไปวัดช่วงอื่นนะครับ ก็ล็อกได้เลยครับเรามีมิเตอร์วัดนะครับ ไม่ค่อยแน่น ใส่ไม่เข้าช่องเดิมนะเพื่อนนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ใส่หลอดไฟครับ เอาละครับเสียบปลั๊กไฟเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่โหมดเปิดผมปิดไว้ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ผมจะเสียบสายไฟแล้วครับ เสียบไปนะครับ เปิดนะครับ1 2 3โอ้โหสว่างนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เอาไว้ ส่องสว่างในการทำงานนะเพื่อนนะเห็นไหมครับง่ายไหมครับ ก็ DIY หาซื้อง่ายๆเรา ซ่อมอะไรก็ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายมีอะไรเก่าๆก็เก็บไว้ครับ สักวันหนึ่งก็จะได้นำมาใช้แบบนี้นะครับโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับหักงอได้นะครับ นี่ ได้โคมไฟได้สวยไปใช้แล้วครับแค่นั้นเองครับ ก็ลองทำตามนะครับเพื่อนครับ ก็อย่าลืมครับกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ